คลิปนี้ค่ะหลวงพ่อฤษีลิงดำท่านได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อนะคะและได้พูดถึงการสอนมโนมะยธิลิทางใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะคระโยมพุทธบริษัทมาตอนนี้ยังเป็นวันที่17 17กรกฎาคม2527ตามเดิม แนี้เพราะอะไรเพราะว่าบันทึกทีสองคัดเศษแต่ว่าวันนี้จะเต็มสองคัเศษหรือไม่ไม่ทราบแต่ว่าข้าเศษสําหรับภาพก็ยังเป็นข้าเศษเดียวอยู่วันนี้ก็มันป่วยเนี่ยตามใจมันนะเลยเอิกก็ <c oughs> <c oughs> มาคุยอดความเรวกันต่อไปสำหรับข้าเศษนี้ขอให้ชื่อว่าไม่สิ่งความเรว <c oughs> ข้าเสษก่อนเป็นการบอกผมเล็วมากอันนี้ข้าเศษนี้ก็ยังไม่สิ่งความเร็วต้องมีเพราะอะไรเพราะว่าสามารถเอาโมโนยิธิมาแจก,กบรรดาญาโยามพุทธบริษัทได้ <c oughs> แต่ก็ได้ไม่นานหลังจากนั้นแล้วโปรดทราบเมื่อปีศูนย์แปดผมสอนได้ แต่ว่าหลังจะพอศูนย์เเป็นต้นมาถึงพอสองพไม่มีใครได้เลยสิปีเต็มทําใ้้คนต้องเสียเวลากันมากเขาต้องการมาปฏิบัติเพื่อขนจะพึงได้คือเข้าใจในรกสวรรค์ ถ้ผมไม่สามารถให้ทุกคนไปได้เลยต้งกี่ที่ปรับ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 สีบ่เวลาผมก็เหนื่อยบรรดาญาโยมเพราะใส่ก็นเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่มีผลก่อนจะเหนื่อยเข้ามาจากบ้านเขาต้องทิ้งการงานต้องทิ้งความสุขถ้าไม่มาปฏิบัติเขาจะนั่งอยู่กับบ้านนั่งนั่งนอนนอนก็มีความสุขเพราะการมาต้องทิ้งผลประโยชน์จากบ้านและก็ต้องเสียประโยชน์คือต้องเสียเงิน การฝึกอ,อัตราหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงนี่ต้องใช้จริงๆต้องต้องให้จริงๆทุกวัน <S <S บางคนก็เกินกว่านั้นแต่ในเวลาจริงๆที่เขาทิ้งการงานต้องเสียค่ารถค่าเรือมาเสียได,ได้อันนี้เสียมากผมทำให้มรรดาญอดโยมพุทธริษัทเสียประโยชน์มากท่านได้ความสุขลนทรัพย์สินผมก็สลดใจจึงมานั่งคิดในใจว่า ถ้าเขาว่าสอนอย่างนี้ผมจําได้ว่าเป็นวันที่13แล้วที่สิบเอ11ที่ส11พฤศจิกายน2521วันนั้นคิดในใจของเราฝึกอยู่ประมาณสองทุง่มเศษที่สลานวราชคิดว่าวันนี้ถ้าไม่มีใครได้เลยผมจะเลิกสอนแบบนี้จะสอนเฉพาะสุขวิปัสสโก เพราะว่าสุขาบายโกดีง่ายไม่มีการรับผิดชอบใดๆแม้นำไปญาติโยมจะทําได้แต่ไม่ได้บรรดาพิสุสัมเ,เองจะทําได้แต่ไม่ได้ก็ช่างเขาก็ั่นหนังแล้วก็นหนังเขาท้าภาวนาเราจะนอนท่กันได้อะไรก็ได้ทีนี้ผลจะเป็นยังไงก็เป็นของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทการสอนของผมมีอยี่อย่างหนึ่งผมไม่สอบอารมณ์ ตัวสอบอารมณ์เป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหมอันนี้ผมไม่สาบเขาถามมีญาติโยมหลายคนเขาบอกว่ามีการสอบอารมณ์ไหมถามว่าสอบอย่างไงก็สอบว่าได้อย่างนั้นไหมได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นไหมผมกก็บอกแต่ว่าผมไม่สอบล็อกว่าปรากฏว่าเคยมีคนสอบอารมณ์จากไหนก็ไม่ทราบแต่ก็บอกว่าแกก็เลยมุส่งฟังเขา อย่างไหนครูว่าถูกแกจําแล้วก็รูบอกวันนั้นแกตอบมาไม่เป็นครูบอกไม่ได้ไม่ถูกแล้วก็ถามคนที่ก็บอกครูยืนยันว่าถูกต้องกอยังไงเขาก็จําว้เวลาครูถามแกตอบอย่างนั้นใจแกใช้ไม่ได้อารมณ์ที่ได้ใชไมันได้แต่แกตอบถูกถ้าครูมาอาจารย์ท่านก็บอกว่าได้บางทีต้องหยิบคุยสง์้นๆอยากเร็ว บางคนเวลาครูจะสอบอารมณ์แก็ถึงก็นบนบนบาลสังกล่าวห,หูโหมภสสีค่อยสอบได้อันนี้มันเป็นผลร้ายมากเฉพาะบางแห่งนะบาแห่งท่านดีอันนี้ที่พบมาเห็นไม่เป็นผลร้ายก็เลยบอกญาติโยมไม่สอบนี้มาต่อมาก็มาแบบนี้แบบนี้ไม่ด้งสอบประเจก,กักนเวลานั้น ในเมื่อผมตัดสินใจว่าผมจะไม่สอนก็พอดีเห็นภาพพระพระที่ผมเห็นผมทุกวันที่เขาบอกพระนิพพานไปแล้วโสนะก็ผมไม่โสใครจะไหวไงก็ะกะเล่าก็เถอะไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่หนักใจผมก็พร้อมเสมอเพราะผมเลี้ยงตัวมาตั้งแต่บท ความเป็นอยู่ของผมผมเลี้ยงตัวเองผมสร้างผมผม,มอ,อาศัยญาติโยมบริษัทเมตตาเมตตาท่านที่ท่านมีความเข้าใจสวรรค์นรกผมขอ,อยืนยันตามความเป็นจริงเวลานี้บรรดาญาติโยมบริษัทแญิงได้กันมาผมคิดว่าเลยแสนคนแล้วกระจายไปทั่วประเทศในต่างประเทศก็ได้คนไทยต่างประเทศฝรั่งที่อเมริกาได้คล่องตัวมาก รังมาฝึกที่วัดที่ก็มีแต่ที่อเมริกันโอ้โหทต้งชิคาโกเดนเวอร์แล้วก็แคลิฟอร์เนียคล่องจริงๆฝึกค่สิบนาทีด็อกเตอร์ปริญญากับอาจารย์คิรัสสอนอันนี้แค่สิบนาทีเขาสามารถจะล่องแก้วโรสชาติได้ทันทีทันใดถามอะไรก็หน้านิดเดิมาหน่อยตอบเลย แล้วก็เจ้าตัวเล็กมันชื่ออะไรก็ไม่รู้่นหน้าทัวนึกชื่อไม่ออกก็นี้ก็เก่งมากมีฝรั่งชาติจรอรมันคนหนึ่งใครสอนใครสอนเธอไม่เข้าใจเจ้าตัวเล็กก็มารับอาสาบอกหลวงพ่อคะ่ะหนูคิดว่าหนูสงเคราะห์เขาได้แต่ความจริงเธอก็ไม่ได้มาก่อนไปที่ชิคาโก้เธอฝึกกับเขาที่นั่นเธอเพิ่นได้ที่นั่น เธอก็ทําการสอนที่เดนเวอร์ซึ่งห่างกันไปแค่เจ็ดวันจากวันได้คําแนะนําเธอไม่เข้าใจก็ไปถามคุณวิรัตเพราะคุณวิรัตเธอก็มีสูตรสอนไว้แต่ส่วนใหญ่ถ้าฝรั่งด็อกตร์ปัิยาโนตาลายได้เก่งมากพูดวาทะสันส้นๆให้คนเข้าใจดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็เปรยวเก่าวเธอไปสอนที่ไหนรับไหนก็ตาม วงโตขึ้นทุกวันไอ้ตอนแรก,แรกห้องนั้นมันได้สองวงต่อมาวันที่สามต้องวงเดียวแล้วเพราะคนเพิ่มเขมาฝรั่งก็ติดอ,อกติดใจมีความภูมิใจของคนที่ได้ไม่ใช่แต่คนไทยคนจีนคนฝรัง่งคนแขกแม้แต่พวกอิสลามพกคริสเยนเขาก็มาฝึกกันไม่ใชยกมาทั้งหมดเอาเป็ร์่วนบุคคลอย่างละหลายสิบ เขาก็ได้กันคล่องแคล่วอันนี้น่าน่าชมเป็นความดีของเขาแต่ว่าผมก็ต้องชมความเร็วของผมผมเร็วมากที่ไม่สามารถจะแนะนำญาติโยมบริษัทสิบปีสิบปีนี่คนอย่าลืมนะว่าสิบปีเนี่ยไม่ใช่เวลาเล็กน้อยวันที่บรรดาญาติโยมบริษัทต,ต้องสูญเสียไม่ใช่น้อยเลยเอาเสียค่ารถค่าเรือไปมาเนี่ยไม่ใช่น้อย ถ้าวันหนึ่งมาสิบคนสิบวันก็ร้อยคนสามสิบวันสามรอยคนอย่าลืมแต่ความจริงกันมาวันเกินสิบคนทุกวันบางวันเต็มคันรถห้าหกสิบคนถึงแปดสิบคนนี่งเงินขอเขาก็ต้องสูญเสียไปมากผมก็มึกสลดใจในความเร็วของผมยังตัดสินใจว่าจะเลิกสอนพอตัดสินใจท่นันเห็นพระท่านทันที ท่านบอกเลิกไม่ได้คุณคุณจะต้องสอนต่อไปเพื่อรับอภิญญาอภิญญาจริงๆเพ้่ออพยญ,ญาห้าก็แล้วกันท่านบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีกยี่สิบปีอภิญญาจะเข้าค้าว่าอัพยญาจะเข้าก็หมายความคนจะมีกำลังใจพอสามารถฝึกอภิญญาได้ ก็อย่าลืมนะปัญญาเนี่ยผมไม่ฝึกใครๆเพราะผมก็ไม่ได้เหมือนกันผมไม่รู้ว่าภิญญาไม่ได้ได้เขาได้กันยังไงผมไม่รู้ผมอิเลเปปะไปตามเรื่องตามราวของผมแบบเนี้ยเอาแค่มโนยิธิกะเจิดเลยนิดๆที่ไม่แจ่มใสซึ่งไม่มีความเข้มขน้นเท่าพระอริยะนทําผมก็พอใจแล้วแค่นี้เพื่อเพื่อความสงสัยก็าบรรดาญาโยมพระทธบรัษ,ษัทได้ผมพอใจ แล้วก็เลยเรียนถามึ้นว่าก็สิบปีไม่มีใครได้ <c oughs> ผู้ฝึกให้คือผมเองก็เสียกำลังใจรับการฝึกเขาก็เสียทั้งกำลังใจเสียทั้งกำลังทรัพย์เสียทั้งเวลาแล้วพระท่านว่าอย่างไงทราบไหมก็จะบอกว่าคุณฝึกแบบนี้มันก็เท่ากับสอนเ็กใค้อุ้มช้างอาบน้ำ ถ้าบอกเวลานี้คนสัญญากับปัญญาสามลงคนจะฝึกแบบนี้ไม่ได้จะไม่มีผลั้นก็นึกในใจว่าการฝึกให้แบบนั้นมันง่ายกว่าที่ผมทำมาตั้งร้านเท่าผมต้องใช้กระสินสิบทำกระสินสิบเต็มอตราทั้งหมดเท้าชานตามลรดับระดับชานระดับกระสินแล้วก็เข้าชานระดับชานแต่ดับชานด้านกระสิน าชาวสลับชาญสลับกระสินก็จะได้มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าพูดนี้มาบ้านานมะพระาอย่างเร็วที่สุดสี่วันคนที่ปฏิบัติถึงสี่วันได้เนี่ยนับคนได้เลยผมขอยืนยันว่าตั้งแต่ฝึกมาแล้วหลายปีไม่ถึงสี่ไม่ถึงสิบคนส่วนใหญ่ได้ในวันแรกแล้วก็วันที่สอง คนที่จะเข้าถึงวันที่สามก็มันมีน้อยคนเขาถือว่าแต่งมีแล้วดึงไม่เคยออกท่านยันบอกว่าโอ้โหยากันก็สอนเด็กอุ้มชางอาบน้ําผมก็หมักใจว่าคนถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวท่านก็เลยบอกว่าอย่าลืมนะว่าเวลานี้เนี่ยคนปัญญาได้สัญญาสามลงสัญญาหมายถึงความจําจําไม่คอาจะได้ ปัญญาความคิดความลาดน้อยลงสอนอย่างนี้ไม่ได้ต้องเข้าถึงตัวสานเรียงตัวบุคคลแล้วก็ต้องใช้ลีลาการสอนใหม่ลดกำลังสนหน้าลงกำลังข้อปัญญาในไปไม่รอดต้องใช้กำลังถ้ากำลังของวิชาสามการฝึกต็งกำลังเราเป็นชาญสี่ตรงชา้สี่ที่มีความเข้มมาก ออกไปแจ่มใสามากถ้าใช้กําลังขั้งลังวิชาสามข้าวแค่อุปจารสมาธิอันดับแรกก็ได้ทิพย์ุยยนก่อนแล้วต้องสอนกาเข้าใจเรื่องการตากิเลสผมก็ไม่เข้าใจผมไม่รู้จะลกอยังไงกราบเรียนท่านบตกก่าตาเอางี้ก็แล้วกันถ้าเริ่มสอนก็ขอให้คน,นามาแนะนําด้วยถ้าก็ยอมรับ แต่วาระแรกยังได้เด็กพรน,นุชพรนุชก็คงคืนคืนคงดีคงคืนดีอะไรก็เหมือนวันไอ้พรน,นุชจับปูแล้วเป้าเป้านี่ทุกเชื่อพัชรีมาตอนดีคืนแรกพรน,นุชก,กับกับปูเธอร่างกายดีทำได้ผมดีใจเกือบตายแต่เป้าเธอทำยังไม่ได้เพราะโลกไทยรอยอย่างหนัก ้าเธอตัดสินใจเปลวยาที่อุเทศจะมาสู้ใหม่ไปก็ไม่ทันรถเวลานั้นรถก็น,น้อยเธอกลับมาบอกหลงพ่อหนูสู้ตายคือนั้นแป้วได้อีกผมดีใจกับตายหลังจากนั้นก็จับจุดได้เื่อคนที่จะปฏิบัติได้นี้ต้องมีความเข้าใจใช้กำลังเบาๆตอนนี้ขบรรดาท่านเพื่อนพิสุทธิสมณีทั้งหลาย แระบรรดาญาโยามพุทธบริษัทเข้าใจไว้ด้วยวแบบการปฏิบัติแบบนี้ตามดับใหม่ดีถ้าไม่ใช้กำลังใจเบาๆแล้วก็วิธีปฏิบัติอย่าลืมนะถ้าใครอวดเลวกับครูไม่มีผลแน่นอนคือนั่นต้องยอมว่าเราไม่รู้เสียก,ก่อนแล้วก็ระการในสองมีหลายคนไม่กัน เพราะว่าครูว่าอะไรก็ว่าตามเลยหลอกครูต้อยสั่งครูไวแล้วถ้าใครเขหลอกไม่เห็นจริงไม่รู้จริงจําแบบฉบับใครก็มาพูดฉะนั้นก็ตามไม่พูดตรงตามความเป็นจริงให้ปล่อยไปเลยอย่าสนใจว่าอะไรว่าตางกันให้สนใจกับคนที่ที่พูดจริงทําจริงเห็นจริงรู้จริงพูดตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็มีมากมาหลอกครู บอกครูอย่าสนใจเขาบางังกระช้าว่ายังไงก็ช่างเขาว่ายังไงว่าไปตามนั้นเอาคนที่รู้จริงเห็นจริงเป็นประทัดฐานคนด้ยวยเพทนี้เราไม่รับจ้างสอนนี่แต่ว่าโรงเรียนว่าโรงเรียนรับ,รนรบคนสอนแค่มีเงินเดือนเขาก็ยังสอนเท่าที่เขาสามารถจะสอนได้จะสอบได้หรือสอบตกเป็นหน้าที่ขงนักเรียน เนักเรียนสอบตกก็ไม่มีใครเขาตัดกันเดินเขายังได้กันเดินอยู่เือยเราไม่มีค่าจ้างรางวันใครต้องการดีก็ได้ดีไปไม่ต้องการดีก็เรื่องของเขาเขาอาจจะมีพื้นฐานดีกว่าเราก็ได้อันนี้ไม่ได้ว่าเรื่องความกำลังใจที่จะขึ้นใหม่นี่นะ้าศสก่อนพูดถึงเก่าใหม่นี่เอาอย่างนี้เริ่มในทีแ,แรก ขอให้ทุกคนมาด้วยศรัทธาอย่ามาสติวะลองท่านลองนันมายืนยันให้มาด้วยศรัทธาแท้คือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์แล้วก็ถวา,ายความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจเวลาจะปฏิบัติต้องไม่ห่วงอะไรเลย ร่างกายก็ไม่ห่วงต้องดูแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเ,เจ้าก่อนจะบรมรู้อริยสัมมาทโพทยิญาณเพระองค์มีห่วงคือห่วงความรู้ของความเพราความบอกต้องทําอย่างนั้นต้องทําอย่างนี้ต้องทําอย่งงางนั้งงน,งงน,งงนปรับปรุงเรื่องกาย <c oughs> ากายต้องเป็นอย่าง,งานั้นกายต้องเป็นอย่างนี้ผลที่สุดองค์สมเด็จเป,ป็นจินาีเสียเวลาหกปี ไม่มีอะไรเป็นผลเลยต่อมาองค์สมเด็จพระทศพลอาศัยที่ท,ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าโดยตรงหวังจะรู้ตส่คนสัตว์เพ้นจากความทุกข์ <c oughs> ปัญญาบารมีของพระองค์ก็เกิดคิดว่าการมารรลุอริยสัมมาสัมโพธิญาณตั้งไม่ใช่ทางกายแน่ เวลานี้เราปรารถทางกายเกินไปต้องเป็นทางใจจะไจะปรับปรุงร่างกายฉันอาหารมิราบาดแต่นั้นปัญญาคีโรสีต้งห้าคือท่านญาโกทัญญาธรวมปะทรานพัติยะทรามมหานามทัศชิท่านปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่เห็นองค์สมเด็จพระอรหมครูชันป้าตาหาร ก็มีความเข้าใจว่าพระสมณะโคดมนี้่ทศธัตถราชกุมารเป็นผู้มักหน้าในอาหารคือเบอื่อหน่ายหนีไปไป่อิสิฒตนมริกทายวันแต่ว่าในหนงสือบางเล่มอัตถธาจารย์เท่างกล่าวว่าเทวดาเข้าดนใจให้พรามพวกนั้นเบื่อหน่ายไปเสียอาจจะเป็นความจริงเท่านี้ก็เพราะว่าถ้าอยู่ก็กลให้ยุ่งใจไม่บริสุทธิ์ เมื่อเข้าไปแล้วพระเจ้าก็ทรงสั่งวากระยาหานมารับข้าววัตถุอวัตถุปายาจานนาสุชาดาฉันพระร่างกายมีความสมบูรณ์ลอยถาดแล้วสมเด็จพ้ะยที่แก้วนั่งขคนโผหันหน้าไปทางที่ตนออกหันหลังให้ตนโพทรงตัดสินว่าไทยอย่ลืมน,นะตอนนี้สําคัญมากนักปฏิบัติทรงตัดสินว่าไทยว่าเวลานี้เราไม่ห่วงอะไรทั้งหมด เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อพระโพธิญาณถ้าเราไม่เด้นรู้อภิสษทสัม์มาัมโพธิญาณคือตักิเลสได้เพียงใดเลือดและเนืเ้อจะหดแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินซีจะตัดใสก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่นี่เห็นว่าพระเจ้าตัดสินไม่ห่วงแม้แต่ชีวิตจะได้ขอนักปฏิบัติจะลืมอันนี้ไม่ได้เวลาปฏิบัติ เวลาเริ่มทําสมาธิตัดกัวงวลซะก่อนชิ่งใดที่โยห่วงใยเนี่ยยกเลิกทิ้งไปเพรเดี๋ยวเดียวมันไม่ตายหรอกแราก็ตัดสินใจว่าเราจะตั้งปฏิบัติให้มีผลตามคำแนะนําของครูไม่ห่วงไม่แต่ร่างกายยังนินิภานเห็นนิพานเจียวทุกคน เมื่อไต่ความกลไม่ห่วยไม่ห่วงไม่แต่ร,ร่างกายได้แล้วก็ตั้งตั้ง,งใจสมาทานศีลเรื่องศีลนี่ความจริงไม่ใช่จะมีเฉพาะเวลาปฏิบัติศีลน,นี่เป็นเครื่องคํำจุนฌานสมาบัติสมาธิด้วยฌานจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะศีลถ้าศีลบกพร่องสมาธิด้วยฌานก็บกพร่องด้วยถ้าศีลสมบูรณ์แบบสมาธิั้วยฌานจึงจะสมบูรณ์แบบ นันเรื่องศีลนี่ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงแนะนำว่าหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลสามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วแล้วก็มีวรรห้าบริการญาตินุทิมันเลยมีวรรห้าบริการก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศที่เรียกว่าการมาชันทะ รักกรุบรสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเวลาที่นั่งปฏิบัติอยู่จะให้มีจะที่วัดที่บ้านก็ตามสองความไม่พอใจอย่าให้เกิดขึ้นสามความง่วงเสียรมฟุ้งซ่านมองเรื่องต่อรอยคิดมองคิดนี่ห้าความสงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้สําคัญข้อห้าข้อสี่ก็้อห้านี่สําคัญมากอย่าใหม้มีถ้ามีจะเจ๊ง เรงความวนนี้วรห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีในกําลังใจเขาบรรดาญาโยมพระธบริษัทที่กําลังปฏิบัติอยู่ <c oughs> ก็ขอย,ยืนยันวันนั้นไม่มีผลเลยฉะนั้นว่าไรต้องว่าตามกันนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพักตวันให้ทุกคนคุมอารมณ์ให้ดีในบรมิหารสี่ให้จิตทรงตัวไว้ในบรมิหารสี่เป็นปกติ คขาไม่ปกติต้องเหมือนศีลศีลนี่ต้องบริสุทธิ์ทุกวันแล้วบริหารศีต้องส่งตัวพรหิหารศีก็คือหนึ่งความรักความรัก,กความเมตตาความรักเราจะมีความเมตตารักใคร่คนอื่นกับเราเสมอันส่วนเมกัโตเราไม่มีจิตคิดจะเป็นเป็นเวรเ,เป็นภยัยเป็นสตรูกับภัยเลยเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดถือว่าเป็นมิตรเป็นที่รัก สองกุนาความสงสารจิตใจคิดไว้เสมอว่าอยากจะช่วยกูลคนและสัตว์ในโลกนี้ให้มีความสุขหมายความถ้าเขามีความทุกข์ท่าไม่เกินมิัสเราจะช่วยมีความสุขใจก็อยากเย็น,นสำหรับการสามมโุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครใครได้ดีพอยินดีด้วยสี่อุเบคาวางเฉย เห็นคนท่วงพร้อมไม่ซ้ำเติมพร้อมจะส่งเคราะห์เสมอนี่แหละบรรดาแทนพุทธบริษัทอารมณ์ทั้งหมดนี้ต้องประจําเป็นปกติเวลาปฏิบัติหนึ่งไม่กังวลยามปกติมีศีลบริสุทธิ์จิตระรับมีวอนแต่ว่จิตทรงผมมิหารสีสมองผมมีหมนศีารต้องมีประจําวันตลอดวันถ้าอย่างนี้ทุกคนจะทรงฌานได้เป็นปกติ การปฏิบัติภายในวันนั้นจะได้ทันทีทันใดได้มีสภาพแจ่มใสามากการขึ้นไปนี้จะสว่างสวัยท่านอกจากนั้นเวลาที่จะก่อนภาวนาให้ทุกคนตัดสินใจใช้ปัญญาหน่อยเดียวทราบถ้าไม่ทราบก็เกินวิสัยก็มีไม่กันคนแก่ไม่รู้จักคมทุกข์เลยเจเรากว่ามีความสุขตลอดถ้ามีความสุขตลอดอันนี้ไม่ต้องมาปฏิบัติ เพราะนั่นเป็นพระหันแล้วไม่ต้องมาปฏิบัติ <c oughs> ที่นี่จะรับนักปฏิบัติเพียงแค่คนที่รู้จักรู้มีความรู้สึกตัวเป็นทุกมีความทุกเท่านั้นใ่บริการหนึ่งคนที่ติดในอารมณ์จะมาลองอย่าลองเลยนะลองท่านเลวปล่อยเลวตลอดเลยไม่ยับยั้งด้วยไม่ฝืนมีเหมือนกันมีมาไม่สดลองเป๋ไปๆออกข้างๆกู ยัเลยว่าการปฏิบัติจะมีผลเนี่ยต้องว่าอะไรว่าตามกันด้วยความจริงใจผมยังนึกถึงบุญคงครวฑพานว่าผมจะเข้ามาบวชในพระศาสนาผมก็อยากจะได้ไปสวปรวค์บรรนกเองนี่แหละท่านบอกว่าเธอต้องการนิดเดียวความรู้ของฉันมีมากกว่านั้นแต่มีเงื่อนไขว่าต้องว่าอะไรว่าตามกัน คือว่ายัางไงเชื่อตามนั้นอันนี้ถูกต้องถ้ามีลมผนคิดว่าฉันดีกว่าแล้วก็เซ็จไม่มีทางได้หรอกเพราะนันมันเร็วไม่ใช่ดี <c oughs> ถ้าดีจริงๆก็ไม่ต้องมาฝึกมามา,มา,ม,ามาศึกษาไม่ได้ครับฝึกมาเสียเวลาก็ผมไม่รักษาเวลาของผมไม่กันคนเร็วไม่เอาไหนไม่รักษาระเบียบเี่ผมไม่เอาด้วยจริงๆเนี่ยอย่างวันเนี้ยวันที่สิบเจ็กาดกรกฎาคมสองพันหร้อยยี่สิบเจ็ด พูดซ้ำพลามท่านมากันเจ็ดแปดสิบคนความจริงพวกนี้ไม่เลวเขาดีพระได้ศรัทธาแต่ว่าผมป่วยลงพูดกับเขาไม่ไหวเดินก็โซซัดโซเทไปถ้าจะถามาว่าพูดเนี่ยก็พูดนี่ผมนั่งพูดเฉยๆผมคิดว่าเวลาหมดปไปเลยผมเหนื่อยปไปไลยเก็เลิกเหมือนนั้นคนเดียวถ้าเดินมันเดินไม่ไหวเดินก็เสียพระตะบะของ ตัวองความในการปฏิบัติต้องว่าอะไรว่าตามกันคือก็าแนะนาอะไรทุกก,ทก็ต้องตัดสินใจไปตามนั้นเพรเพื่อลองเร็วไม่ต้องมาเนะ่ะแล้วก็ไม่สนใจกับคนเลว็วไปที่ไหนดีก็ไปที่นั่นที่นี่มันรับจ้างฝึกวยการปฏิบัติแบบครึ่งกําลังอันนี้ก็ไม่จําเป็นต้องใช้เงินท่านไม่บังคับ แต่ผมก็อยากจะปฏิบัติเต็มกําลังการปฏิบัติเต็มกาลังเนี่ยมันต้องเหนื่อยยังไม่มีครูสอนได้ถ้ามีครูสอนได้บางทีเขาได้พบค,ครูลองสอนดูแต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินต้องใช้หน้าที่มากและวเปนการสองเกรงใจบรรดาญาติโยมพรธตริษัตต้องใช้ต้องใช้สตังเวลาสงเทีเรื่องต้องใช้สตังนีม่มีความจําเป็น ผมเคยใช้ของท่านครั้งหนึ่งแต่ความจริงจะจริงประปกติผมใช้เพราผมต้องการรู้อะไรแต่ว่าครั้งหนึ่งเคยใช้ไม่ได้ใส่สตังให้ท่านเวลาตีสี่ตีสองพระลูกก็จะเดินกรรมฐา,านทุกคืนตีสีว่าจะไปจังหวัดพิจิตรตอนตอนเช้าตีสีก็ใช้กําลังของท่านมนุษยที่เด่นนวบัตทะ ดูต้นทางปลายทางไปมากับเห็นปลอดภัยหมดสะดวกทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้จ่ายสตางค์แจมใช้จริงๆผมก็มาขอได้ใช้ของท่านต้องท่านดีจริงๆไม่แพ้ของผมเลยแล้วก็เวลาไปขึ้นรถไฟจสะสบายนัานชั้นหนึ่งเห็นมือแค่ศอกนิ้วสวยมากเด้ยินเสียงสตางค์สะดึงยังไม่ได้ให้ก็ถามเรืงว่าทําไมต้องใช้แตนบอก ทำเองต้องใช้ดิเือตำบอกต้องใช้เพราะเงินสลึงเนี่ยม่ได้ไปร่ารวยต้องการให้สร้างทานบาร,รมีทำในศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวขาดทานบาร,รมีตัดความโลภไม่ได้ไม่ตัดความโลภไม่ได้ปาิพาน์าไม่ได้ผมเข้าใจยิ่งกลับเวียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นกลับว่าผมขอถาวายหกบาท <c oughs> แม่ผมก็ทำจริงๆเม่รบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชาย,ยิง การที่ไม่อยากจะฝึกเป็งกําลังเพราะว่าเกรงเขาจะหาว่าเรียกงเงินเล็กทองแต่ว่าถ้าใครอยากจะฝึกก็ต้องตัดสินใจซะก่อนนะถ้าคิดป็นเงินหนึ่งสลิงมากเกินไปสำหรับท่านจงอย่ามาเลยแต่ใครใส่มากเท่าไรก็ได้แต่เงินนั้นผมขอยืยนยันว่าผมเอาไปใช้เองไม่ได้ผมจะใช้เลี้ยงพระกับสร้างและธรรมทานเท่านั้นอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับท่านที่ดูเทปก็คิดว่าเทปยังไม่หมดผู้รับฟังสราบว่าเทปกําลังจะหมดเพราะสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอความสุกสวัสิทิ์ีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านุทธศษาสมิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี